ดูสภาพตอนเหยียบนะครับดูขาข้างล่างครับผม
โอ้ย ห้องเหมียงเด้นั่น
นี่นะครับคุณผู้ชม
สั่นเงิน
สั่นเหมือนผีเข้าเลย ไม่ได้สั่นกลัวผึ้งนะครับ รังผึ้งสวยๆกับกิ่งไม้หดๆอีกยะ อีกยะเดี๋ยวจะปีนจะลิ้นสักกำละ
ข้างกวาดเลยนะ
กวาดเด้อ
กิ๊ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละ
ไม่ได้กลัวผึ้งครับกลัวตกต้นไม้ โอ้ตกแล้ว
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เหลือแต่กิ่งก้านนะครับลงข้างล่างเลย โอ้
แล้วโอโหลดครับ
เสียหายเลยครับ
หลายล้านเลยครับเนี่ย
ทางนี้ หยิบกระเป๋าออกมาให้หน่อยนะ ไปทางนี้ เดี๋ยว ไปออกไปข้างนอกครับผมเดี๋ยวเราไปชิมน้ำหวานกันเป็นยังไง เดินมาครับเดินมาตามมา น้ำ
โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนหามญาติ
นั่นหมอนไม่ใช่
นั่นแหละ
โอ้โหจะไปอยู่ได้
ผู้ชมครับ ลองหาดูนางพญากัน ว่าเจอหรือไม่นะครับ ตอนนี้ บินเต็มหัว เราต้องดูนางพญานะครับ ดูประมาณนี้ครับผม นี่ ผมขอเขี่ยดู นางพญาก่อนนะครับมีหรือไม่นะครับ นี่คือผึ้งงานนะครับพวกนี้ ที่เห็นบินบินอยู่นี่คือเป็นผึ้งงานทั้งหมดนะครับ ไม่มีนางพญา ไม่แน่ตอนที่ผมตัดนางพญาอาจจะหล่นไป จะพาท่านผู้ชมดูนางพญา จะเห็นนางพญาหรือไม่ อ้าว ผึ้งสดๆครับผม
อืม
นางพญาเขาแอบหนีไปแล้วครับ
ตื่นที่จะไล่
เคลียร์ก่อน แม่พวกนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชม
อืม มันเป็นอะ
ไม่มีบินหนีแล้ว นี่นะครับ เป็นพวกน้ำหวานเยิ้มๆนะครับท่านผู้ชม ขอลองชิมหน่อย หวานหอมครับ
มันหอกินง่าย แซ่บบ่
อร่อยดีๆ หนามครับ
น้ำ
ไม่มีครับนางพญาหลุดออกไปแล้ว นะครับ ดูตรงน้ำหวานนี่ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับน้ำหวานนี่ และส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่คือเพาะนางพญา ตัวใหม่นะครับ
เย็นแล้วครับ
ส่วนมากจะเป็น นางพญาตัวผู้นะครับที่เพาะออกมานางพญาตัวเมียจะอยู่โดดๆเดี่ยวๆเลยนะครับ นี่คือเป็น ยังไงอะผึ้งตัวผู้อ่ะพูดง่ายๆตรงเนี้ยเพาะเป็นผึ้งตัวผู้จะตัวใหญ่ แล้วก็อันนี้พวกเนี้ยผึ้งงานเป็นผึ้งตัวเล็กนะครับแล้วก็มีนางพญาอีกทีหนึ่งครับ ก็ตอนนี้คือ หวานมากครับผม
สะอาดคอแล้วครับ
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวจะเก็บไปให้ พวก ที่เขาอยู่บ้านกินนะครับก็ขอลำลาท่านผู้ชมก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ยังไงวะ